ผมจะมา แนะนำ Pre-KvK นะว่าการเล่น KvK เนี่ยมันมีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็น Pre-KvK คือ เก้า วันก่อนเข้า KvK ในแมป KvK จริงนะครับ เก้า วันก็จะเป็น สาม stage stage ที่หนึ่งคือการตีคนเถื่อนนะครับ จะมีองค์ประกอบคือเราตีคนตีโจรปล้นสะดม เดี๋ยวไปที่ทับที่ว่าผมจัดมาตั้งแต่คลิปที่แล้วนะ ตีโจรปล้นสะดม เราก็จะได้ ของรางวัลเหมือนคล้ายๆคนเถื่อนเลยครับพวกนี้แต่ว่าเราจะได้ในส่วนของกิจกรรมคือเป็นย่ามนะ ย่ามสีนี้ หกสิบเก้า เห็นไหม หกสิบเก้า ย่าม ลักษณะย่ามนี้ถ้าเราเปิดออกมาจะให้เศษชิ้นส่วนแบบนี้นะครับ นี่แล้วเราสามารถเอาไปแลกตรงนี้ได้เพื่อเป็นกล่อง กล่องหนึ่งมี เจ็ดพัน คะแนน แล้วก็เปิดไปจนเศษอันที่เรามีน้อยที่สุดอ่ะมันจะหมดนะ โอเค เรากดไปเรื่อยๆ ทีนี้ในแพทใหม่เนี่ยเรากดไปแล้วไออันที่ขาดของเราเนี่ยเห็นไหมเป็นหอระวังภัยเนาะ lighthouse เรามีอันไหนที่เยอะสุดก็คือซูทรูปปั้นซูทอ่าโอเค มีระบบใหม่คือระบบแลกเปลี่ยนกับเพื่อนครับ เห็นไหมเราเอาจะเอาตรงไหนก็อยู่ฝั่งซ้าย เราจะเสียอันไหนไปก็ไปของขวา แล้วก็ดูอันไหนที่เห็นไหมมันไม่มีหอคอยอันนี้เลยอ่ะ เราเดี๋ยวเรารอจังหวะ เราจะเอาอันนี้เพื่อแลกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้แลกมาเป็นอันนี้ได้ไหมไม่ได้สิก็ต้องเป็นอันนี้ใช้อันนี้แลกเออหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำแลกมันแลกได้แค่ครั้งละอันถ้ามีคนแลกกลับมาก็โอเคไม่เป็นไรก็การทำก็จะเป็นลักษณะนี้ เราจะได้ย่ามมาแบบนี้นะครับ ถ้าคนที่มีกำลังทำอ่าเราเตรียมตัวด้วยการดองน้ำยาไว้อ่ากิจต่างๆที่ว่ามันได้น้ำยาเราก็ทำกิจกรรมนั้นเลยกิจแบบนั้นส่วนมากมันจะเหมือนให้เราฟรีเนาะเพราะว่าเงื่อนไขในการทำกิจกรรมก็เหมือนการทำอะไรในประจำวันในการที่เราเล่นทุกวันนั่นแหละแล้วก็ไปหามา กิจกรรม Pre-KvK มักจะเข้าวันเสาร์ส่วนใหญ่นะครับ เป็นวันแรก วันเสาร์ถึงวันจันทร์เนี่ยจะเป็น Pre-KvK stage แรกคือ stage ตีคนเถื่อน มันก็จะไปหมด วันสุดท้ายคือเช้าวันอังคารก่อน เจ็ดโมง เรามีเวลา สาม วันเต็มๆที่เราจะทำนะครับ ผมจะบอกว่ากิจเนี่ยคุ้มค่าที่สุดที่ที่เคยมีมาแล้ว คือ กิจเนี่ยเราละลาย ละลายน้ำยาเอาแม่ทัพออกฟาร์ม ฟาร์มเลเวลประมาณเนี้ยมันจะช่วย ช่วยให้ คุณได้รับของรางวัลดีๆมากมายเลย เดี๋ยวจะเปิดกล่องให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างที่ผมแลกมา เดี๋ยวผมเปิดไปที่ออเดอร์ เห็นไหม เป็นกล่องสมบัติเสบียงอาณาจักรอะไรเนี่ยแหละภาษาไทย นี่เดี๋ยวผมจะเปิดมาเจ็ด เจ็ด เจ็ดกล่องเลยว่าได้อะไรบ้าง นี่เห็นไหม ได้เร่งสามชั่วโมงด้วยนะครับ เร่งยี่สิบสี่ชั่วโมงเงี้ย แล้วถ้าเราเก็บแล้วโชคดีหน่อย เราจะได้เร่งสามวันด้วยนะ ให้พวกเครดิตด้วย อ่า เห็นไหม ดีมาก ของรางวัลดีมาก ได้เพชรเนี่ย รอบที่แล้วอ่ะ ผม ทำได้ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ย่าม ถ้าอ่าอยากจะดูรูปก็เดี๋ยว เดี๋ยว ถ้าหาผมส่วนตัวก็ได้ แต่ผมคำนวณออกมาแล้วแหละ ว่าผมได้อ่าเพชรเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย เพชรนะ แบบไม่รวมที่ตีได้จากไอ้คนเถื่อนพวกนี้นะ แบบว่าอ่าตามรายงานนี้ใช่ไหม มันจะมีได้เพชรเนี่ย ได้เพชรได้เร่งเนี่ย ผมไม่ได้คิดจากตรงนี้ด้วยนะ ที่ได้มา มันจะเป็นเพชรสิบ แล้วก็จะมีเร่ง ที่ผมได้เลยสูงสูงสุดเลยที่รอบที่แล้วที่ผมทำอ่ะ สี่ร้อยสิบสี่ กล่องผมได้เร่ง เก้าสิบสอง วันกับอีก สี่ ชั่วโมงนะครับ ถือว่า ได้เยอะมาก แต่ว่าผมว่า สำหรับกล่อง ที่มันแลกมาขนาดเนี้ยมันมันมันน่าจะให้ผมได้เยอะกว่านี้หน่อย ได้สักร้อยวันก็ยังดี แต่จริงๆถึงนะครับ มีมีคนเปิดได้ถึงนะร้อยวันอ่ะ สี่ร้อยกว่ากล่องเนี่ย เป็นกิจกรรมที่คุ้มมาก แนะนำมาเลยแบบว่าให้ดองทุกอย่าง เพื่อมาตีกิจกรรมนี้เลย ดูสิผมดองน้ำยามาแต่ผมไม่ได้ทำหรอกนี้เมืองรองผมเห็นไหม ดูสิ ดองมาน่าจะหลายแสนนะ รอบที่แล้วผมใช้ กับกิจกรรมนี้ประมาณแสนต้นๆเกือบถึงแสนห้านะ เพื่อเอา สามพัน กว่าย่ามเนี่ย เอามาคะแนนผมก็อยู่ที่ สองล้านต้นๆเลย แต่อันนี้มันมีระบบแลกเปลี่ยนเข้ามา มันสามารถได้ง่าย คนก็เลยเนี่ยสองวันกว่าเนี่ยทำได้สองล้านแปดละ ถ้ารีบรีบกดรีบทำเนี่ยเออโอเคมันจะทำให้ ให้นี่เราได้ง่ายๆเลย คุ้มครับ แนะนำเลยให้ ทำเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่นานๆมีทีเราสามารถ เตรียมตัวได้อะคือเราเก็บ น้ำยาไว้เลยแล้วก็เวลาว่างมันก็เป็น วันเสาร์ถึงวันจันทร์น่ะวันจันทร์ก็ได้ทั้งวันวันจันทร์ก็เล่นถ้ามีถ้าคนทำงาน หรือเรียนหรืออะไรพวกเนี้ย ก็ทำตอนเย็นได้แต่ของผมทำเสาร์อาทิตย์ วันจันทร์ก็ทำงานก็เออทำสองวันได้ตามที่ได้ช่วงนี้โอเค ก็ ลาไปก่อนครับคลิปหน้าอาจจะเป็น stage ที่สองก็เป็น stage ของการ ฝึกทหาร ใครที่ดองเร่งมาจากอ่าเปิดจากเอ stage ตีคนเถื่อนตีโจรปล้นสะดมเนี่ย เอามาฝึกทหารในตรงนี้ก็น่าจะได้เยอะอยู่แล้วรางวัลมันก็แบบว่า ไม่ใช่เล็กๆเลยนะรางวัลเนี่ย เนี่ย แปดเซิร์ฟได้หัวทองหกสิบปั้นเลยนะ ได้เร่งอีกห้าวันกับ แปดชั่วโมงอีกสิบอัน นี่แหละ ก็โอเคครับก็ตามนี้นะก็ เอาวิธีนี้ไปใช้ได้ ก็มาแนะนำ กิจกรรมแค่นี้เองครับ ขอบคุณครับ